นี่เหรอ อ๋อนี่ไงถ่ายตรงนี้ไง ตอนนั้นนางลงไปถ่ายรูป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ มาฟังคลิปก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะโอ้ยแดด ดับเครื่องก่อนสิ เธอจะเข้าคลิปไหม <laughs> เดี๋ยวนะ ถ่ายป้ายก่อน อันนี้เขาเรียกอะไรนะ คุณโดเขาเรียกอะไรนะ
ไม่รู้นาน้ำเหมือง นาน้ำเหมือง
อ่านว่าอะไรนะเนี่ย
นาน้ำเหมืองไม่
ไหนวะยังไม่เห็นป้ายเลยวะ อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่ อันนี้เป็น นาน้ำเหมือง เมืองร้อยภูเออ ก็มีคนมาอยู่ <laughs> ไปถ่ายคลิปก่อน มีอะไรมั่งเนี่ย
ไม่ทำไมไม่บอกเอาเสื้อแขนยาวมาวะ
นาน้ำเหมือง <laughs> ทำไมดู นี่ค่ะก็จะเป็นทุ่งนา เป็นทุ่งนา มีน้ำ ทุ่งนา เดี๋ยวไปถ่ายคลิปฝั่งนี้ก่อน อันนี้เป็นที่ท่องเที่ยวแถว ตำบลนางิ้วนะคะ ตอนนี้อากาศก็ยัง ถ่ายคนสวยมาด้วยก่อน
ดูนะ ถ้าหนูลงไป
<laughs> ถ่ายคนสวยมาด้วยก่อน
หนูฟ้องลิขสิทธิ์
<laughs> ดูมีอันนี้ด้วย
จะไปหาที่ร่มๆอยู่
อะไรนะนาอะไรนะ นาอะไรนะ
น้ำเหมือง
นาน้ำเหมือง นะคะก็เป็นที่ ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะคะในตำบลนางิ้วอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
ล่มอีก ไปตรงนี้เหรอ
ก็จะมีคนมาเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้แดดยังร้อนอยู่ ก็จะมีคนมาเที่ยวเรื่อยๆ ถ้าเป็นตอนเย็นคนก็จะเยอะหน่อย ชิงช้า วิวสวยนะคะ แถวนี้ วิวสวยมาก <laughs> นะคะ อันนี้ จะมองเห็นวิวหมดเลย นาน้ำเหมือง อันนี้วันก็มาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ก็จะมีคนทยอยมาถ่ายรูปเรื่อยๆ ก็สวย อันนี้คนสวยมาด้วย <laughs>